สวัสดีครับทุกคนยินดีต้อนรับทุกคนเข้าสู่ช่อง TP Coder นะครับ ก็สำหรับในวิดีโอนี้เราก็จะมาทำตัวที่เป็นไดอะแกรมที่เราเขาเรียกว่าอะไรนะ ที่เราจะได้ใช้บ่อยในระดับหนึ่งนะครับผมเพราะว่ามันจะเป็นตัวไดอะแกรมที่ใช้ในการแสดงว่าการสื่อสารระหว่างตัว entity หรือว่าระหว่างตัว actor ต่างๆเนี่ย มันมีการมีลำดับการโต้ตอบยังไงนะครับผมซึ่งตัวนี้นะครับผมในวิดีโอนี้เราจะมาพูดถึงตัว activity diagram ก่อนนะครับ เดี๋ยว sequence diagram เนี่ยเราจะพูดถึงในวิดีโอหน้านะ ตัว activity diagram นะครับผมก็ถ้าเกิดว่าผมเปิดดูตรงนี้นะครับผม activity diagram นะตัว activity diagram เนี่ยก็จะเป็นการที่เป็น diagram ที่บ่งบอกในรูปแบบของ behavioral diagram ที่เป็นการโต้ตอบกันระหว่างตัวของ entity เนาะซึ่งมันก็จะเหมือน flow chart นะครับผมความรู้สึกมันจะคล้ายๆ flow chart แต่ว่ามันเป็นการแสดงลำดับการทำงานของตัว flow นั้นๆ ที่เราเลือกนะครับผมก็ซึ่งตัวนี้นะครับผมตัว activity diagram เนี่ยมันเป็นแค่การอธิบายว่าในแต่ละ flow มีการดำเนินการไปยังไงนะครับผมโดยที่ว่ายังไม่ได้ถึงขั้นตามลำดับ order time เหมือนของ sequence นะครับผมแต่ว่า activity diagram เนี่ยก็คือจะช่วยได้เยอะเลยนะครับไปเดี๋ยวเรามาลองเขียนกันเลยนะครับ ก็ เราเลือกเป็นสักอันหนึ่งนะ ผมคิดว่าตัวที่ผมคิดว่าน่าสามารถที่จะนำมาใช้ได้นะครับผมก็คือ คิดว่าน่าจะเป็นตัวเดี๋ยวเราทำไอ้นี่ดีกว่านะครับ ใช้ไอ้เจ้าตัวregister course ดีกว่านะครับผมก็โอเค เราจะเลือก flow register course มา ซึ่งการ register course เนี่ย ถ้าเกิดว่าเราเอาแบบว่า overall flow เลยนะครับผมก็คือว่า อ่ะโอเค คุณครูนะครับผมคุณครูอาจารย์ทำการลงทะเบียนตัวรายวิชานะครับผมแล้วเขาก็สามารถที่จะเลือก reference resource ก็ได้ หรือว่าไม่เลือกก็ได้นะครับ แล้วก็แต่ว่าต้อง submit video course นะ แล้วหลังจากนั้นเนี่ยเราก็จะใช้เป็นตัว approve course นั่นเองนะครับ ก็ไป ถ้าเกิดว่าเราจะเขียนตัวactivity diagram นะครับผมแล้วก็ โดยส่วนใหญ่แล้วมันก็จะมีbase ให้เราใช้งานอยู่นะครับผมก็ผมคิดว่า ดูก่อนนะว่ามันจะมีแบบว่าเขาเรียกว่าอะไรนะ มีให้เราใช้งานง่ายๆไหมนะครับ Frame activity มันต้องมีไอตัว dot start อะเนาะแต่ว่า โอเค น่าจะไม่มีมากเท่าที่ควรนะครับผมเดี๋ยวผมใช้เป็นตัวนี้แล้วกันเนาะ import from ดูก่อนนะว่ามันแบบว่ามี template ให้ใช้ไหมนะครับ ไม่ก็ผมก็ new เลยนะ new ผ่าน template นะครับ ก็เดี๋ยวเราเลือกเป็นตัว UML นะครับผมใช้เป็นตัว Activity Diagram เนาะผมคิดว่าตัวที่น่าจะมาใช้ได้ดี น่าจะเป็นตัวฝั่งนี้นะครับปึ๊บนี่ตัวนี้นะครับผม Activity Diagram ซึ่งตัวนี้เนี่ยผมอยากจะแบ่งออกเป็น 2 ฝั่งด้วยกันนะครับผมก็คือฝั่งที่เป็นของคุณครูเนาะ teacher นะครับ โอเค teacher แล้วก็ตัวนี้จะเป็นของอะไรนะเมื่อกี้อะไรนะ admin เนาะครับ โอเค คราวนี้ตัวที่ผมจะใช้ก็คือว่าผมจะขอ copy ตัว start ตัวนี้ออกมาเนาะแล้วก็ตัวที่เป็น end ของมันออกมาตัวนี้นะครับ เราจะเห็นว่าตัวนี้มันมีสีใช่ไหมครับผมแต่ว่าตัวนี้เนี่ยมันไม่จำเป็นนะครับ ผมขอแค่มันเป็นสัญลักษณ์ที่อ่ะตัวนี้นะครับผมเป็นแบบดำล้วนก็คือเขาเรียกว่าอะไรนะสีล้วนก็คือจะเป็นเขาเรียกว่า start state นะครับ ก็คือเป็น start แล้วก็ตัว end นะครับผมก็คือ final state นะครับ ก็คือ end นั่นแหละนะ ก็เพราะฉะนั้นตัวนี้ผมคิดว่าด้วยความง่ายของเรานะครับผมจะ cover ด้วยตัวลายที่เป็นสีดำโอเค เดี๋ยวผมดูก่อนนะ สีดำปึ๊บ apply นะครับ แล้วก็ตัวนี้ก็เป็นสีดำเอ้ย เดี๋ยวนะ ถ้าเกิดว่าเมื่อกี้ผมดูผิด อ๋อ โอเค มันไม่ครบเนาะ โอเค อย่างเงี้ยแหละ แล้วก็ตัวนี้เป็นสีดำนะครับ อ่ะ โอเค คราวนี้ผมก็ขอลบบล็อกตัวนี้ออกนะครับผม แล้วก็อ่ะผมอยากจะ copy ไอ้เจ้าตัวนี้เป็น reference นะครับผม จะได้ใช้งานง่ายๆเนาะ อ่ะ teacher นะครับผม เราเริ่มต้นที่เวลาที่ teacher เขาเริ่มต้นนะครับผม เขาจะใส่อะไรมานะ อย่างแรกเลยก็คือ teacher เนี่ยเขา start ของเขานะครับผม แล้วก็ตัวนี้เนี่ยเขาจะทำการกรอกฟอร์มเนาะ กรอกฟอร์มเนี่ยตัวนี้ก็คือจะเป็นการไหนดูซิ ผมขอเลื่อนมาตรงนี้นะครับ Register course เขาก็ต้อง submit video course ก่อนนะครับ ก็แสดงว่าตัวตั้งต้นของเขาเขาจะต้องทำการสร้างคอร์สนะครับผมก็คืออ่ะผมเป็นประมาณว่าเราสร้างคอร์สไปก่อน แต่ว่ามันยังไม่เป็นยังเป็น draft เนาะแล้วคราวนี้เนี่ยก็คือว่าอ่ะเขาทำการสร้างคอร์ส create course นะครับ โอเค แล้วก็ผมก็จะทำเส้นลูกศรลงมานะ ก็คือเป็นการบอกว่า อ่ะ เราจะเริ่มสตาร์ทจากการที่เขา teacher ของเรานะครับผมทำการ create course แล้วหลังจากนั้นเนี่ย เขาก็จะทำการอัปโหลดวิดีโอนะครับ ซึ่งไอ้เจ้าการอัปโหลดวิดีโอเนี่ยก็คือว่าเป็นการ binding ตัววิดีโอกับตัว register course เนาะ ก็อ่ะโอเค แล้วผมทำการอัปโหลดวิดีโอแล้วนะครับ ปึ๊บ แล้วคราวนี้เนี่ยทุกอย่างเนี่ยมันจะต้องยังไม่นี่เนาะยังไม่ได้มีการแบบว่า approve อะไรนะครับผม เพราะฉะนั้น step ถัดไปก็คือ เราต้องการที่อยากจะให้อ่ะโอเคเขาอัพเสร็จแล้วเนาะครูอัพเสร็จแล้วครูบอกว่า ผมอยากจะอันนี้มากเลยนะครับผมก็ทำการเขาเรียกว่า submit นะครับผม submit course for approval เนาะ เนี่ยครับพอถึง step ตัวนี้แล้วเนี่ยนะก็คือว่าโอเค ตัวนี้มันก็จะไหลลงมาเนาะผมแป๊บนึงนะปุ๊บ เนี่ยครับผมเราก็จะเห็นว่าprocess นี้มันก็ไหลลงมานะ แต่ว่า ความที่มันเป็น activity diagram นะครับผมเมื่อมัน pass ออกมาอย่างนี้แล้วเนาะ แสดงว่าหน้าที่ถัดไปของมันก็คือหน้าที่ถัดไปของ flow นี้ก็คือว่าเป็นหน้าที่ของแอดมินนะครับที่จะทำการดูว่าตัวคอร์สมีหน้าตาเป็นยังไงนะครับ ก็คราวนี้ถ้าเกิดว่าเป็นในมุมมองของตัว System นะครับ ในมุมมองของตัว System เนี่ยก็คือว่าการที่ submit course เนี่ยก็คือจะจบนะครับผมก็คือว่า submit course แล้วแอดมินเนี่ยทำการรีวิวก่อนนะครับแอดมินรีวิวเนาะ review and approve course นะครับแบบนี้นะแล้วก็จะเสร็จเรียบร้อยแล้วนะอย่างนี้นะปึ๊บ แล้วคราวนี้เนี่ยด้วยความที่ว่าอ่ะโอเค เราทำการรีวิวเสร็จแล้วนะครับ ถ้าในรูปแบบนี้เนี่ย เราก็จะเห็นว่ามันจะมีพวก condition อื่นๆอีกใช่ไหมคราวนี้เนี่ยผม อยากจะเพิ่มสิ่งที่เรียกว่า condition เข้ามาเพิ่มเติมนะครับผมก็คือว่าในมุมมองของ administrator นะ ถ้าเกิดว่าผม อารมณ์ประมาณว่านี้เราช่วยทำการรีวิวหน่อยนะ แต่ว่าสิ่งที่เขาใส่เข้ามานะครับผม teacher ที่ใส่เข้ามาเนี่ย เรามี condition ไม่ถึงอ่ะ มันมีอะไรที่คิดว่า condition ไม่ถึงบ้างสำหรับคอร์สนี้นะครับผมก็คือว่า quality แล้วกันก็คือคุณภาพของคอร์สในผ่านหรือเปล่านะครับ quality ไงดีวะ good quality แล้วกันนะ ผมก็ไม่รู้ว่าจะพิมพ์ยังไงนะครับ good quality อ่ะก็คือว่าเป็นประมาณว่าโอเค คุณภาพผ่านหรือเปล่านะครับ ถ้าคุณภาพ ไม่ผ่านนะครับผมถ้าคุณภาพไม่ผ่านเราจะทำยังไงนะครับ ถ้าไม่ผ่านเราจะทำการ notify ไปที่ตัวของ teacher นะครับ ปึ๊บ อ่ะ โอเค แล้วก็ไอ้เจ้าตัวนี้นะครับ notify ไปที่ตัวของ teacher ปั๊บ อันนี้ผมใส่เป็น text คำว่า good quality หรือเปล่านะครับผมก็คือถ้า yes นะ ก็แปลว่าเอ้ย เราผ่านนะ เอ้ย เดี๋ยวเดี๋ยวพูดผิด อันนี้ก็คือต้องเป็น no นะครับผม เพราะว่าเราต้องการจะส่งไปให้ตัวของ teacher เนาะ ก็โอเค ผมเป็น no นะครับผม แล้วก็จะทำการ receive นะครับผม receive feedback อ่ะ receive feedback เนาะ คราวนี้ด้วยความที่ว่าตัวนี้มันอาจจะยังคลุมเครืออยู่นะครับ ผม receive feedback แล้วตัวนี้ผมขอเปลี่ยน step เป็น review and submit course for approval นะครับ ถ้าเกิดว่าเป็นเคสนี้นะครับผมเราก็จะเห็นว่า อ๋อ โอเค การ interaction ของเราก็คือว่าเรามีการ receive ตัวของ feedback มาแล้วนะครับผม สิ่งที่เราต้องทำก็คือเราจะต้องไปทำการรีวิวใหม่นะครับผม รีวิวแล้วก็ edit ใหม่เนาะ ผมก็ขอเลื่อนมาไว้ตัวนี้นะครับ เดี๋ยวนะ ปึ๊บ อ่ะ โอเค คราวนี้เนี่ย อ่ะ ก็คือว่าถ้าเกิดว่าเรา receive feedback เนาะ แล้วเราก็ทำการมาทำแบบว่ารีวิว e ตรง edit อะไรว่าไปนะครับ แต่ว่าถ้าเกิดว่ามันดีอยู่แล้วนะครับ ถ้ามันดีอยู่แล้วก็เป็น yes flow เนาะ yes flow ตัวนี้อ่ะ เราจะทำยังไงกับมันนะ ในมุมมองของตัวนี้นะครับผม เราก็สามารถที่จะเขาเรียกว่าอะไรนะ notify นะครับผม notify ไปที่ฝั่งของ teacher ได้นะครับผมก็ตัวนี้นะครับ ผมก็คิดว่าน่าจะเป็นget result get approval notice นะครับผมapproval notice อันนี้ก็คือเป็น yes นะ ผมคิดว่าเดี๋ยวเราจะทำโค้งๆ ตัวนี้ปุ๊บอ่ะ แล้วก็ผมคิดว่าไอ้เจ้าตัวนี้ต้องทำให้มันยาวกว่านี้หน่อยปึ๊บ แล้วก็จบการทำงานนะครับ อ่ะเนี่ยครับ ประมาณนี้แหละ นี่ก็คือรูปแบบของ activity diagram นะครับผมแบบเรียกว่ายังเป็นแบบง่ายอยู่นะครับ แบบง่ายก็คือว่าโอเค มันยังไม่ได้มีการ interaction อะไรที่เราแบบเขาเรียกว่าอะไรนะ ในมุมมองที่ว่าเป็นคุณครูแล้วก็เป็นของแอดมินเนาะเราก็จะเข้าใจประมาณนี้นะครับแล้วถ้าเกิดว่าเราบอกว่า เอ้ยผม แทนที่เราจะเป็นการ receive feedback ผ่านทางตัว response นะครับผมยกตัวอย่างเช่นถ้าสมมุติว่าเราทำให้มันไม่ได้เป็นการยิง notification หรือว่าไม่ได้เป็นการยิงอีเมลนะครับผมก็คือว่าเป็นรูปแบบของ inbox นะครับเนี่ยอย่างเช่นตัวนี้เนี่ยก็คือว่าเราทำออกมาในรูปแบบของ inbox ก็คือเวลาที่ teacher เขาเข้ามาในระบบของเรา แล้วก็จะมีกล่องนะครับผม teacher ก็คือไปเช็คที่กล่องนะครับ แล้วก็ดูว่าอ๋อผลลัพธ์มันเป็นยังไงนะครับแล้วถ้าเกิดว่าเราต้องการที่จะอัปเกรดนะครับผมถ้าสมมุติว่าผมใช้เป็นแค่inbox นะ Let's say assume use inbox นะครับผม use inbox pattern ผมขยายอันนี้ยังไงเอ่ยอ่ะอันนี้คือ use เป็น inbox pattern เนาะก็คือว่าไม่มี notice นะ แต่ถ้าเกิดว่าเราต้องการจะบอกว่า เอ้ย เราจะใช้ตัวนี้แหละ แต่ว่าเราจะใช้เป็นการassume use send email นะครับ send email pattern คราวนี้เนี่ย รูปแบบตัวนี้เนี่ย เราก็จะมีการเปลี่ยนแปลงไปสักนิดนึงนะครับผมก็คือว่า เมื่อเราทำการอันนี้เรียบร้อยแล้วนะครับ ก็คือว่าเราทำการตัวนี้นะครับผมเขาทำการ review course เนาะแล้วก็เราจะมีการ receive feedback ใช่ไหมครับ แล้วก็ get approval notice เนาะคราวนี้เนี่ยไอการ get approval notice เนี่ยมันจะเปลี่ยนไปแล้วนะครับผมเพราะว่าเมื่อมันมีการ send email pattern เนาะตัวนี้ก็จะเป็นการที่เรามี component อีกหนึ่งตัวมาเพิ่มเติมก็คือเป็น part ของ system นะครับผมเพราะว่า system เนี่ยจะเป็นคนที่คอย handle part ต่างๆ ที่มันเป็นงาน background ด้านหลังนะครับ เพราะฉะนั้นอะถ้าสมมุติว่าเราแบบเราลองวาง flow ใหม่นะ ถ้าเกิดว่าเราอันนี้ผมเอา end ไว้ตรงแถวนี้ก่อนนะ แล้วคราวนี้เนี่ยถ้าเกิดว่ามัน good หรือ bad เราจะทำยังไงนะครับผมเราต้องการที่จะยิงอีเมลเนาะไม่ว่าจะเคสไหนเราต้องการที่จะยิงอีเมลนะ เพราะฉะนั้นตัวนี้นะครับผม review and approve course นะ เราก็ยังไงเราจะต้องยิงอีเมลถูกไหมครับ เราก็จะเลื่อนมาที่ฝั่งของ System ซึ่ง System เนี่ยเราก็จะทำการ organize นะครับถ้าสมมุติว่าผมอยากจะเปลี่ยนให้ไอ้เจ้าตัวนี้นะครับผมเป็น receive feedback แล้วก็ get approval เนาะแต่ว่าไอ้เจ้า 2 ตัวนี้เนี่ยสิ่งที่มันแตกต่างกันก็คือว่าตัวที่มันเป็นจะว่ายังไงดีนะครับผมอ่ะอย่างเช่นว่าตัวนี้นะครับผม receive feedback เนาะผมอยากใช้เป็นไอ้นี่แทนนะครับ อย่างเช่น ปึ๊บด้วยความที่ว่าไอ้เจ้าตัวนี้มันเป็น activity diagram เนาะเอาเป็นเราใช้เป็นอย่างนี้ได้นะครับปึ๊บเพราะมันเป็นแบบ space ไว้นี่ให้นี่เนาะอันนี้ผมจะใช้เป็นถ้าเกิดว่าเป็น bad นะครับผมเราก็จะเป็นการ create feedback เขาเรียกว่าอะไรนะ create review email message อันนี้ก็จะเป็น create approve message นะครับคราวนี้เราก็จะมีการแบ่งออกเป็น 2 ฝั่งแล้วนะครับผมก็คือจะเป็นอันนี้ก็คือจะเป็นตัวที่เป็นของ yes นะครับอ่ะแล้วก็ตัวนี้เป็นของ no นะครับผมถ้าเกิดว่าเป็น no นะ เป็น no ปุ๊บอ่ะเราก็จะเห็นว่าไอ้เจ้า 2 ตัวนี้เนี่ยตัว system มีการแบ่งออกเป็น 2 อันนะครับผมก็คือre-review email นะครับผมแล้วก็ approve message แล้วก็ตัว step ถัดไปก็คือการที่เราทำการ send email นะครับ อุ๊ย อันนี้ผมเอามาพักผิดทางนะ อ่ะโอเค ถ้าเกิดว่าเป็นตัวนี้เนาะผมก็เราก็จะสามารถที่จะเอามาใช้ในการจอยนะครับผมว่าเอ้ยเราประมาณว่าไอตัวนี้เนี่ยมันเป็นการเชื่อม logic นะครับผมว่าเอ้ยมันต้องการที่จะเขาเรียกว่าอะไรนะ ก็คือว่าเราสามารถที่จะใช้อย่างนี้ก็ได้นะครับ เราจะใช้เป็นอย่างนี้ก็ได้ เพราะว่ามันไม่ได้มีอะไรติดอยู่แล้วนะครับผมถ้าเกิดว่าเราใช้เป็น เราแค่ใช้คุยงานอะเนาะเราใช้อย่างนี้ก็ได้นะครับ หรือว่าเราจะใช้เป็นตัวที่เป็นการเขาเรียกว่าอะไรนะ เป็นเส้นไว้ให้เชื่อมนะครับผมซึ่งตัวนี้เนี่ยผมกำลังหาอยู่ว่าเส้นมันอยู่ตรงไหนนะครับ divider ผมอยากจะหมุนมากเลยอะอยากจะหมุนมันมากๆเลยตอนนี้ แต่มันไม่มีให้หมุน โอเค ผมยืมตัวนี้แล้วกันนะครับ ผมยืม activation bar มาใช้ก่อน แล้วก็เปลี่ยนให้ไอ้เจ้าสไตล์ตัวนี้เป็นสีดำทำให้เล็กกว่านี้นะครับ อุ้ยอะไรเนี่ย อันนี้คือเล็กสุดแล้วเนาะอ่ะโอเค เล็กสุดก็เล็กสุดนะครับ ไม่เป็นไร มา แล้วก็ไอ้เจ้าตัวนี้นะครับ เดี๋ยวแป๊บนะ ผมปรับให้ไอ้มันอยู่สูงๆก่อน ปึ๊บ แล้วก็หมุน เอาไว้นี่ลง โอเค แล้วก็ขยายหน่อยนะครับ ปั๊บ แล้วก็ไอ้เจ้าตัวนี้นะครับผมเป็นการบอกว่า อ่ะโอเค เดี๋ยวปลายทางเราจะมาเจอกันตรงนี้อยู่ดี ก็คือสุดท้ายแล้วเดี๋ยวเราจะส่งอีเมลนั่นเองนะครับ แป๊บนึงนะ อะไรเนี่ย อ่ะโอเค แล้วก็ send อีเมลนะครับตัวนี้เป็นเส้นลูกศรปึ๊บ อ่ะตรงไม่ตรงช่างมันนะ ผมทำไปก่อนแล้วกันปึ๊บ แล้วก็สุดท้ายเราก็จะจบนะครับผมปึ๊บ แล้วก็เส้นปิดท้ายตรงนี้นั่นเองนะครับผม อ่ะเนี่ยแหละก็คือตัวอย่างของการเขียน Activity Diagram นะครับ เนี่ยไอตัวเนี้ยถ้าเกิดว่าเราเห็นนะครับผม keyword ของ Activity Diagram เนี่ยก็คือจะเป็นการที่โชว์เรื่องของ sequence การทำงานนะครับผมว่ามันมีใน flow หนึ่งเนี่ยมันเกิดการ interaction อะไรบ้างนะครับผมเพียงแต่ว่าการที่มันโชว์ตัวนี้เนี่ยมันไม่ได้บอกว่าลำดับเอ้ยมันไม่ได้บอกว่า status ต้องอะไรยังไง เราแค่รู้ว่า state จากจุดนี้ไปจุดนี้มันจะเกิดอะไรขึ้นบ้างนะครับผมเป็นการแสดงในลักษณะของ flow การทำงานนั่นเองเนาะก็อ่ะโอเค ในวิดีโอนี้activity diagram ก็น่าจะประมาณนี้นะครับ เดี๋ยวในวิดีโอหน้าเดี๋ยวเราจะมาลองทำตัว sequence diagram กันนะ ก็น่าจะประมาณนี้ครับผม ขอบคุณทุกคนมากครับ สวัสดีครับ